ต้นหอมเล็งชวนซันลองใช้ชีวิตคู่ ปรับตัวเลี้ยงลูกบุญธรรม ไม่คาดหวังอนาคต หลังเปิดโอกาสให้แฟนหนุ่มซันประชากรลองไปใช้ชีวิต หลังตนเองรับน้องปกป้องมาเป็นลูกบุญธรรม ทำให้อีกฝ่ายกลายเป็นคนมีแฟนที่มีลูกติด ซึ่งต้องมีภาระไปด้วย ทั้งที่ไม่ใช่พ่อของเด็ก ล่าสุด ต้นหอม ศกุนตลาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยได้เผยว่าเราเหมือนเป็นการคุยกันมากกว่า เพราะตั้งแต่มีน้องปกป้อง เราก็ยังไม่ได้คุยกันจริงจัง เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง ต้องเข้าใจก่อนว่าซันไม่ใช่พ่อเด็ก ความอินของเขาเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ในระดับไหน เราเลยถามและให้ทางเลือกว่า ณวันนี้ซันต้องเป็นคนเลือก เพราะว่าหอมเลือกแล้วที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ และการที่เราออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ นั่นก็คือเราคุยกันแล้ว เราถึงออกมาบอกสื่อ ไม่มีหรอกที่เราจะคุยกับซันผ่านสื่อ เราตกลงกันแล้ว เลยมาเล่าให้สื่อฟังว่ามันเป็นยังไง ซึ่งตัวซันเองพอเขายืนยันว่าเขายังจะอยู่ตรงนี้ เราก็เลยคิดว่ามันเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เราเลยมองว่าเอาล่ะ ลองใช้ชีวิตคู่กันดูไหม อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิด แต่ยังไม่ได้บอกเขา ในเมื่อซันเขายืนยันว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน ฉะนั้นเราก็โอเค หนักแน่นขึ้นว่าเราจะไปทางนี้ก่อน แล้วถ้ามันเกิดปัญหาอะไรจริงๆ เราก็จะมานั่งคุยกัน เมื่อถามว่าคำว่าใช้ชีวิตคู่กันของเราหมายถึงยังไง ต้นหอมได้ตอบว่า หอมอาจจะเอาซันเข้ามาอยู่เลย เดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อน เพราะตอนนี้อยู่คอนโดจะค่อนข้างลำบาก ถ้าบ้านเสร็จแล้วจะลองใช้ชีวิตคู่เลยว่าชีวิตหอมมันเป็นแบบนี้แล้ว เด็กจะมีพัฒนาการแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณต้องเป็นส่วนหนึ่งของแฟมิลี่เรานะ เพราะถ้าตอนนี้ครอบครัวหอมใหญ่ขึ้น มีครอบครัวน้อง ครอบครัวหอม ซันจะเป็นหนึ่งในสมาชิกใหม่ เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้พูดกับเขา ดันมาพูดตรงนี้ก่อน แต่หอมว่าซันไม่แปลกใจกับสิ่งที่หอมทำหรอก เพราะเขาเองก็อยากเรียนรู้ชีวิตทั้งหมดอยู่แล้ว คือเขาเลือกที่จะยืนข้างผู้หญิงคนนี้แล้ว ฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเราอยู่แล้วค่ะ ถามว่าเราอยากให้เขามาอยู่ในจุดของความเป็นพ่อเลยหรือเปล่า ต้นหอมได้ตอบว่า อยากให้ปกป้องมีพ่อค่ะ แต่เข้าใจทุกสถานการณ์ ไม่ใช่ลูกมันพูดยาก ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขเลย การเอาความรับผิดชอบมารองรับ การเป็นพ่อมันไม่ง่ายนะ ถ้าคนที่เขาเป็นพ่อจริงๆ อยู่ด้วยกันอุ้มท้องกันมา9 เดือน เขาจะผูกพันแน่นอน แต่ซันไม่มีโมเมนต์นี้ค่ะ ฉะนั้นแฟร์ๆกันเอาเท่าที่ได้ค่ะ ถามต่ออีกว่าเท่าที่เขาเจอกับน้องปกป้องเขาเป็นยังไงบ้าง ต้นหอมได้ตอบว่าตอนนี้ซันติดหลานคนโตมากกว่า เพราะเขาผูกพันแล้ว แต่ด้วยความที่ปกป้องยังเล็กเกิน เขาก็ไม่ค่อยกล้าจับหรือทำอะไรมากมาย แต่ให้เขาอุ้มให้ป้อนนม เขาก็โอเคและยินดีค่ะ ถามต่ออีกว่า หรือว่าซันเขารู้สึกขาดความรักจากเราที่เขาเคยได้หรือเปล่า ก็ไม่เลยค่ะ ซันเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ สบายๆ หอมถึงคุยกับเขาแบบสบายๆว่าเขาคิดยังไงกับชีวิตแบบนี้ เมื่อถามว่าเท่าที่ดูแล้วเขามีสัญชาตญาณความเป็นพ่อไหม ต้นหอมก็ได้ตอบว่าเป็นพี่ดีกว่าค่ะ ซันยังเด็กเกินไป แม้กระทั่งความเป็นสามีเขาก็ยังไม่พร้อมเลยค่ะ และนี่ต้องข้ามสเต็ปมาเป็นพ่อ หอมว่าให้เวลาเขาดีกว่า ให้พิสูจน์ตัวเองด้วยว่า ณวันนี้วัยนี้ของคุณ คุณต้องการอะไรค่ะ คือการที่เราให้เขามาอยู่ด้วยกันเป็นการทดลองก่อน เพราะว่าซันเลือกแล้วที่จะอยู่กับหอม แบบว่าวันนี้ซันต้องก้าวไปพร้อมหอมแล้วนะ ก้าวไปด้วยกันค่ะ ถ้ามาอยู่กับหอม เวลาลูกตื่น เวลาหอมให้เวลากับลูก แปลว่ามันคือเวลาของเขาด้วย นั่นคือสิ่งที่เขาต้องรู้ค่ะ ต้นหอมได้กล่าวต่ออีกว่า เหมือนเขาเองก็ยังไม่เข้าใจเวลาการตื่นการนอนของเด็ก ซึ่งเขาก็ยังไม่เข้าใจค่ะ แล้วหอมก็ไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าหอมก็ไม่เคยมีลูก แต่วันนี้พอเริ่มทำ เราก็แบบ เฮ้ย มันเหนื่อย มันไม่ใช่อย่างที่คิด ที่เราเห็นใน IG ลูกดาราที่เขาแค่เล่น แต่เล่นกับเลี้ยงมันไม่เหมือนกันเลยค่ะ มันต่างกันมาก พอเราเหนื่อย มันกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนขี้บ่น เป็นสเต็ปของผู้หญิงที่เป็นแม่เลี้ยงลูกแล้วเหนื่อย งานข้างนอกก็ต้องทำ เวลาเจอเรื่องอะไรนิดหน่อยก็กลายเป็นขัดใจหอม และหอมก็ไม่อยากเป็นคนที่ขี้บ่น เวลาที่หอมบ่นมาก เราไม่รู้ว่าแฟนเราคิดยังไง เราก็ถามเลยดีกว่าว่า สิ่งที่เราจะเจอมันอาจจะเป็นแบบนี้ คุณโอเคหรือเปล่า ซึ่งเขาตอบมาแล้วว่าโอเค นั่นหมายความว่าเราจะจับมือกันแล้วเดินสู้ต่อไปค่ะ เมื่อถามว่าเราแอบมีความเชื่อมั่นไหมว่า สุดท้ายแล้วเราจะก้าวผ่านตรงนี้ไปด้วยกันได้ ต้นหอมได้บอกว่า หอมก้าวข้ามผ่านได้อยู่แล้ว แต่ซันต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับหอมว่า คุณจะไม่ท้อกลางทางใช่ไหม แต่ถ้าเขาท้อกลางทางก็ไม่ผิดเลยจริงๆ อย่างที่บอกไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขมันพูดยากค่ะ ซึ่งวันนี้หอมรับได้ทุกอย่าง เหมือนกับหอมต้องเป็นเสาที่ใหญ่มากในการดูแลปกป้องทุกอย่าง เมื่อถามว่าที่ซันโพสต์ขอกำลังใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ต้นหอมได้บอกว่า หอมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะยังไม่ได้คุยกันค่ะ แต่เขาจะโพสต์ IG แบบนี้กับแฟนคลับอยู่แล้วค่ะ ถามต่ออีกว่า คนไปตีความว่าเราสองคนเลิกกันแล้ว ต้นหอมได้อธิบายว่า ขนาดหอมยังลงรูปอินดี้สวยๆ คนก็คิดว่าหอมท้อ หอมต้องบอกว่าหอมไม่ได้ท้อค่ะ วันนี้หอมห่วงแฟนคลับซันหอมนะคะ เพราะว่าเรารักกันก็เพราะส่วนหนึ่งมาจากแรงเชียร์ของแฟนคลับค่ะ แฟนคลับก็มีแบบมาบอกว่าใจคอไม่ดีเลย อยากจะบอกว่าวันนี้ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องใจไม่ดี กินข้าวได้ทุกคน ใช้ชีวิตปกติ ก็ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ และเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนที่มันห่างกันเพราะเราแค่เปลี่ยนโหมด ตอนแรกเราคิดว่าเราห่างกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก เราแค่เปลี่ยนโหมดเท่านั้นเองค่ะ เมื่อถามต่ออีกว่า บางคนบอกว่าที่ต้นหอมยื่นข้อเสนอให้ซันลองไปใช้ชีวิต จริงๆแล้วเพราะอยากจะหาเรื่องเลิกกับซันจริงหรือเปล่า ต้นหอมได้ตอบว่าก็แล้วแต่คนจะคิดค่ะ แต่คนเป็นแม่เข้าใจหอม เข้าใจว่ามันหนักจริงๆ และคนเข้าใจว่าไม่ใช่ลูกก็คือไม่ใช่ลูกนะ อยู่ๆจะมาบอกว่าคุณต้องรักคนนี้ คุณต้องเป็นพ่อคนนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ เปิดใจให้กว้างดีกว่านะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ